นี่เหรอซูฮู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แพทมึงเห็นไหม
อะไรวะ
มึงเห็นข้างหน้า
แป๊บนึงดิเฮียนี่
เฮ้ยเฮ้ย
กูมันย่อจอไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยมึงวิ่งก่อนวิ่งก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันต้องมาแล้ววะ
เฮ้ย
ไม่ได้ยินเสียงอะ
นี่ไงทุงทุงโอ้ยเชี่ย
อย่าเมาส์สั่นเลยวะ
เหี้ยนี่ฉลาดใจวะ
กูเคยเห็นแม่งคนเล่นเกมแนวนี้เยอะอยู่ช่วงนี้
มันก็ตกใจ
ที่ภาพแบบ
มึงดูชื่อดิน่ากลัวมากไอ้เชี่ย
ภาพกากๆเลย <laughs>
ตุงในแม่
อะไรน่ะตุ่มตุ่มให้แมว
ทุ่งทุ่ง
ระวังตีหัวมึงนะ
เหี้ยตุงตุงนี่
ตุ้ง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 ซารุ
ตีแสกหน้าเลย
ไอ้เข้าไปเล่นดิ
ล้อ
เอ
ด
ไปดูดิ
เอาดำไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นมีอะไร กด F
อ๋อกด F ก็ Open the Eye
ำ
กด
กดค้างด้วยนะ
กด F ค้างเพื่อ
ไอ้กูว่าแล้วภาพมันเป็นอย่างนี้นะเลยเปลี่ยนแค่ texture ตอนใน นี่กูก็รู้ละ
กู
มึงเชื่อไหมมันกลัว มันกลัวมาก
น่ากลัวอ่ะกูน่ากลัว
มันกลัวจริงๆนะเว้ย
เอ
มันกลัวนั่นน่ะมึงรู้หรือเปล่า
มึงกลัวภาพอย่างนี้เหรอวะ
หนักกว่ามากหนักกว่ามาก
อย่าถามจริงมึงกลัวภาพนี้เหรอ
เล่นจริงมันน่ากลัวนะเว้ย
ตีสาม
เกมปัญญาอ่อนพันเนี่ย
ตีสามแล้ว
เล่นจริงกลัว
Already
สตอรี่
3 AM
สามตี
ตุ้มตุ้ม
ตอนนี้ก็
สาม
ตุ้ม
ตี 3แล้ว
กูจะปิดยังไงเนี่ย
กด F
เดี๋ยวสักอย่างกูอยากนอนละเอาง่ายๆ It's time to back to sleep อันได้เวลานอนละเอ้ยมึงเงียบๆดีเฮีย
เออกลับไปนอนละไอ้น้อง
หลับอ้าวกด F เพื่อหลับ
อ้าว
อ๋อ เฮียไม่เอาไม่อ่านไม่อ่านไหนกูจะหลับละ แพท เฮ้ยเดินได้แล้ว
เหี้ยพี่จ๋า
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไอ้เฮ้ยแม่งดูดิโคตรสกปรกเลยไอ้นี่ไอ้เป็นสตรีมเมอร์เหรอวะ ไอ้แม่งดูดิ
เดี๋ยวเขามีกล้องบล็อกด้วยวะ
ไอ้ gaming ว่ะ gaming gear ดูดิ เก้าอี้แบบ gaming
มึงไม่รู้เหรอมันคือเว็บแคมอะ
ไอ้เว้ย
มันเอาไว้ถ่ายคลิปหลุดแค่นี้
คลิปหลุด เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ทองไอ้ ทุงทุงทุง
ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยอะไร
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัว
<laughs>
เฮ้ยหยุดมองก
ตีละ
ขอฟัง
โดนูตีมึงนะ นี่ไง
ขอฟังเสียงหน่อยดิ
โดนตีแล้ววะ
Why am เฮ้ยกูอยู่ที่ไหน Why am I อ้าวอะไรขึ้น ที่นี่คือที่อะไรไม่รู้จักเฮ้ยเดินได้ด้วยเฮ้ยวิ่งได้ด้วย ไอ้เกมผีว่ะเกมผีน่ากลัวว่ะ ไอ้พวกมึง <laughs>
อะไรนะ
ไอ้พวกมึง กลัว
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเกมมึงวะ
เอ้ยมันไม่ได้ยินใช่ไหมได้ไอ้เชี่ยแม่ง
กูได้ยินนะ
ไม่ใช่เหรอได้ยินเห
แต่มัน
ไม่
รอ
เบาอ่ะ
หมายถึงกูพยายามในมือถืออะกูตั้งค่ามันเอาขึ้นสุดแล้วมันไม่ได้ยินเลยวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยช่างมันแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ยินเสียงได้ยังไง น่าเสียดายอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ห้องบอส <laughs> อะไรเอ่ย หกซูฮู ฟูด ซูฮูฟูด เก็บซูฮูให้ครบ6 อัน อ้าวไอ้น้องซูฮู แล้วซูฮูมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอาหารแต่มันเป็นซูฮูคือเหี้ยอะไรวะหน้าตาเป็นไงวะ นี่เหรอซูฮู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แพทมึงเห็นไหม
อะไรวะ
มึงเห็นข้างหน้า
แป๊บนึงดิเฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
กูมันย่อจอไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยมึงวิ่งก่อนวิ่งก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันต้องมาแล้ววะ
เฮ้ย
กูไม่ได้ยินเสียงอะ
ทุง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 อุ้ยอุ้ยน่ากลัว กูเหนื่อยกูเหนื่อย
แม่งเปิดเพลงด้วย
ไอ้กูเหนื่อยกูเหนื่อย ไปแล้วไอ้กูเหนื่อยช่วยด้วย
เฮีย
มาแล้ว ไล่แล้วไอ้นี้ ทำไง
มึงโดนทุ่ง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 เนี่ย
เอ้ยมันกลัวเก็บอย่างนี้เหรอวะ ร้องเหรอวะ น่าจะ
เต็มเฮอด้วย
ไอ้กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
แม่งวิ่งโคตรไวอะ
อุ้ยอุ้ยอาหารซุงซุง โอ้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 อุ้ยเอาขวานขวาน
เฮ้ยตัดไม้ตัดไม้
อ้า
เฮ้ย เฮียมึงโดนทุ่งทุ่งไง
เราถูกชุงแล้วตอนนี้
จ้องหน้าเลยวะ
แย่รีสตาร์ทเลย
กูหลับเลย
แม่งเขาไม่ไหวแล้ว เขาไม่ไหว
อ้าวกูเริ่มใหม่เลย ย ตามหาอาหารทุงทุง
Want to get out
ใช่เราต้อง
เหมือนสลินท็อบบี้อะ
ใช่อาหารทุงทุงอ่ะ
ที่มันเก็บตามพื้นเมื่อกี้แหละ
ทุงทุงฟูด
เห็นไหมแค่นี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วทุงทุงอ่ะ ดูดูดู
ไม่กินข้าวผัดเหรอวะ
นี่ นี่ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วซาฮูซาฮู ทุงทุง <laughs> ทุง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 ซาฮู ดูดิมันเคาะทุงทุงตุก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 
Tung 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 tung
อุ้ยอย่าใกล้ๆน่ากลัว
อ้าวโอมาแล้ว
ทุงทุง เฮ้ยอาหารทุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงทุงทุงทุงเอ้ยเชี่ย
อย่าเมาส์สั่นเลยวะ
ยังมีฉลาดใจวะ มันก็ตกใจวะ
ไม่ถึงกับเมาส์สั่นเลยวะ
มันทุ่ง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 
โอ้โหโอ้โหไอ้ปีศาจทุงทุงไอ้เหี้ย ไอ้กูได้มาสี่อันแล้ววะรวดเร็วมากอาหารทุงทุง
หรือว่ายิ่งเก็บมันยิ่งไวขึ้นเรื่อยๆวะ
กูไม่รู้ เก็บสิวะ
อ้าว
โอ้โห
อีกแค่อันเดียวเท่านั้น
เฮ้ยอันเดียวเท่านั้นอันเดียวเท่านั้น
หาสุดท้ายเจอต้องหาทางออกใช่ไหม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงไปแล้ววะเงียบไปแล้ว
เฮ้ย มันดักหน้ามึงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย ไอ้ทางตันทางตัน
ตันด้วย
อุ้ยทางตัน
ตัน
อ้าวโดนละ
จู
หน้ามันเนี่ย ไอ้เกมมันน่ากลัว
ไม่ไหวแล้ว พี่กูไม่สบายใจเลยวะตอนมันไม่มีไม่อยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยตุงตุงให้กูเห็นหน่อยดิ ไอ้ตุงตุงเฮ้ยตุงตุงมาแล้ว
เคาะแล้วอันนี้
ตะเลยตะละล่า ไอ้ทุงเอ้ย
แค่เปิดเพลงนี้ก็ชนะเลย
เจอสเต็ปตาละเล่ตาละล่าหน่อยดิไอ้น้อง แค่นี้ก็ไม่น่ากลัวแล้ว กำลังประมาทได้ที่เลยพี่กำลัง เหลิงอ่ะแน่จริงก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ย เดือดเจียง เฮ้ยมันไม่มาแล้ว <laughs> เฮ้ยชิ้นเดียวเองไอ้สัตว์ชิ้นเดียวมันอยู่ไหน นี่ เชียร์แล้วมันเอาเปิดไม่ได้ I need to act
การขวาน
ต้องการขวานด้วย
เชียต้องการขวาน ทุงทุง เยี่ยไม่สบายใจเลยว่ะ
ในขณะนั้นเอง
ทุงทุงไม่ใช่ว่าหันไป
ทาราเลวทารา
ดักต่อหน้านี่กูร้องเลยนะ
แจกกำ แจก
เฮ้ยทางตันนี่หว่ากูจำได้
อัน
กูอย่านะกูขอร้องโอ้โหไอ้เย็ดเย
เตียงเข้ามันไก่
่ แหมเฮ้ยไอ้ทุงกูเกลียดมึง
จุกจุกจุก จุก จุกเอจุก
สเต็ปเฮ้ยเฮ้ยอาหารทุ่ง ไม่ทันแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย กูจำไว้
เอาเพลงตุงตุงมันกลับมาแล้ว
เออโอ้ยกูเหนื่อย
ไอ้มึงรอมันวนกลับไปดิ
กูเหนื่อย
มันจะวิ่งวนกลับไปเว้ยมันกลับไปที่เดิมได้ไหมเอ้า
ไม่ได้
ไม่ใช่ช่องแคบเราเมื่อกี้
กูเหนื่อย ไอ้กูเจออาหารชิ้นสุดท้ายแล้ว กูแค่พลาดไม่กี่คำในเฮียสักฮูนกูอยู่ไหนวะอ๋อสักฮูนอ๋อ อร่อยละทีนี้ต้องไปหา ขวาน
อีสแตก
ขวานอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับมันนั่นไงคอนอันตราย
เฮ้ยทางตันกูจำได้มา
เร็วมาก
ที่สเต็ป
ตุงตุง
จึ๊ก
แล้วก็วิ่งเร็วมาก
ดีนะมันเป็นห้องโล่งเมื่อกี้
โอ้ยขี้จะแตก โอ้ยตุงตุง ตุงตุง
ได้หกอันแล้วมันซิ่งว่ะอ้าวเจียงข้าวมันไก่
อุ้ยมันเร็วขึ้นหรือเปล่าวะกูคิดไปเองเปล่าวะ
มา
ใช่มันเร็วขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้ทุง โอ้ย
ตึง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 
อุ้ยมันเร็วขึ้นจริงๆนะเนี่ย อุ้ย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 ทุงทุง
โกรธเนี่ย
ทุงทุงอุ้ยทุงทุง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โกรธ
ทุงทุง ค่อยๆพูดค่อยๆจ้าทุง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 เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ขวานขวานขวาน เอาดี แม่งคู่ปรับว่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้
อ้าวนี่ซ่อง
ทุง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 แน่จริงก็มาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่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 ฮ่าไอ้ควาย สาหุนกู
ก็โกรธ
เอ๊ะแต่ไปทางนั้นนะ
ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ได้ ทุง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 
อืม
เฮ้ย
นี่จุดนี้
นี่ฟ้องฟ้อง ตาละเล่ตาละล่า ไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ ทุงทุงเฮ้ยเดี๋ยว
ระวังนะระวังนะ
แล้วกูจะยกเลิกไม่ได้ยกเลิกไม่ได้ กูกลัว อีกนิดเดียวทุงทุงอย่าเพิ่งมา
เฮ้ยทาราเล่ทาราล่า เฮ้ย
อยากเครื่องเส้น
แดก แดกแดกเข้าไป
And then what
What อะไรต้องการอะไรอีกทุงทุง เอา spacebar spacebar อ้าว cutscene
แม่งทาราเล่ทาราล่าอย่างนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตี 5
ตีห้า
คืออะไร คืออะไรทุ่งทุ่ง ทุ่งทุ่งมาด้านหลังกู
เฮ้ย
ทุ่งทุ่ง
Tung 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 sahur.
มัน ทุบเลยรอบนี้มันทุบเลยว่ะ มันไม่ได้มองหน้าใช่แต่มันตีเลย
ตุงซาหัว
เป็นแค่ฝัน
เอาเฮ้ย อ้าว เฮีย
มันคือความฝัน
ไอ้เหี้ย
ตุ้ม จ้าเฮ้อ
เฮีย
ตุงซาโฮ
ตาหัว
ตุงตุงซาหัว ไอ้เหี้ย This is the need
นี่จุดแพ้
เนี่ย
have I need to have ซาหัวไอ้เหี้ย
I have ซาหัว
อ้าวกูต้องการซาหัว
คืออะไรอ่ะทีนี้
I need to
อ้าวเข้าเปิดประตูบ้าน
เปิดไฟดิ
อ๋อ เออทุงทุงเอ้ยไอ้ก็แค่ความฝันนี่เฮ้ยกูกรีดร้องดังมาก อ้าวตี 3หยุดเหมือนเดิม อืม เออ พอซาฮูน ไม่รู้สักอย่าง คือ อ้าวจบแล้วเหรอ ไปหาซาฮูนแดกแล้วเหรอ Thanks for play
มันมีอยู่จริงมันไม่ได้ฝัน
เชี่ย ตำนานซาฮูน เชี่ยน่ากลัวว่ะ เชี่ยจบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม
มันอยู่ในมือถืออ่ะมันสไลด์ขึ้นอยู่
เฮ้ย
Kalau ada orang yang dipanggil sahur tidak dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang ke rumah kalian.
อื มยังไง
Ih, seremnya. Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 tung.
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ตัดต่อ CapCut ด้วยนะ
ครับ ไอ้เหี้ยทุงทุงซาฮูน จบแล้วใช่ไหมจบจริง
แล้วเขาเล่นเกมนี้จบไงแม่งเขาเล่นจบ story อ่ะ
ไอ้ก็เล่นเกมผีจบว่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเล่นเกมนี้เล่นจบด้วย
เฮ้ย
อย่าทุงทุง nightmare